เพื่อนๆขาเรื่องนี้แอดมินตาร้อนเลยอะค่ะ มาดูการผจญภัยแบบขำขันและโรแมนติกของเคล่ากับแฟนหนุ่มกันค่ะ เป็นการทิ้งทุกสิ่งไว้ข้างหลัง เพื่อ backpack เที่ยวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีประเทศไทยเป็นจุดเริ่มต้นที่น่ารักสุดๆเลยค่ะ ทริปเริ่มจากทั้งคู่ที่สนามบิน ดูจากสัมภาระที่แบกกันคนละลูกใหญ่แล้ว ก็รู้เลยว่านี่ไม่ใช่ทริปธรรมดาธรรมดานะคะ เป็นการโบกมือลาชีวิตเก่า ไปเริ่มต้นการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ บนเครื่องบินก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารัก ทั้งนั่งข้างกัน กินขนม ถอดรองเท้าแอบหยิบผ้าปิดตามาใส่ เตรียมพักผ่อนยาวๆ ทริปนี้มีอาหารเสิร์ฟด้วยนะคะ ดูจากหน้าตาแฟนหนุ่มตอนตื่นแล้วก็รู้เลยว่าน่าจะเพลีย แต่ก็ยังยิ้มหวานให้กล้องอยู่ค่ะ พอมาถึงสนามบินที่ต้องต่อเครื่อง แหม แค่สนามบินก็อลังการงานสร้างแล้วค่ะ ทั้งร้านแบรนด์เนมหรูหราอย่าง Dior Hermès Louis Vuitton Fendi และรถซูเปอร์คาร์สุดเท่ รวมถึงงานศิลปะเท่ๆ อย่างตุ๊กตา KAWS ตัวยักษ์ก็มีให้ถ่ายรูปด้วยค่ะ พอมาถึงสนามบินปลายทางที่เป็นจุดหมายแรก คือ Jewel Changi Airport ที่สิงคโปร์ แอดมินเห็นความอลังการของหลังคาโดมกระจกและน้ำตกในร่มแล้วตกหลุมรักเลยค่ะ ทั้งคู่ก็เดินเล่นชมความสวยงามเหมือนอยู่ในป่าใหญ่เลยค่ะ แถมยังมีรูปปั้นสัตว์น่ารักน่ารักนั่งล้อมโต๊ะให้ดูด้วยนะคะ เป็นสนามบินที่ทำให้ไม่อยากออกไปไหนเลยจริง ๆ ค่ะ ในที่สุดก็เดินทางถึงกรุงเทพมหานครประเทศไทยแล้วค่ะ ดูจากแผนที่บนหน้าจอเครื่องบินที่วงกลมจุดหมายไว้ตรงกรุงเทพ แอดมินก็ตื่นเต้นแทนเลยค่ะ พอลงจากเครื่องปุ๊บ ก็ต่อรถไฟฟ้าเข้าเมือง แล้วเรียกบริการ Grab แอดมินเห็นป้าย Grab ชัดเจนเลยค่ะ เพื่อเดินทางต่อไปยังที่พักค่ะ ระหว่างทางก็นั่งรถชมวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพ ทั้งตึกสูง ถนนที่มีรถแล่น และลำคลองในเมืองไทยค่ะ พอมาถึงย่านที่พักก็เข้าสู่โหมด backpacker ตัวจริง เคล่าสะพายกระเป๋าใบใหญ่ เดินลุยไปตามซอยแคบๆ ที่มีตึกสไตล์เก่าและร้านค้าเรียงรายค่ะ บรรยากาศดูอบอุ่นและมีชีวิตชีวามากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้เช็คอินที่ Initial Coffee and Dose ซึ่งน่าจะเป็นที่พักน่ารักน่ารักค่ะ บรรยากาศด้านในดูเรียบง่าย แต่มีบันไดเก๋ๆที่ปูด้วยหญ้าสีเขียวด้วยนะคะ ที่น่าประทับใจที่สุดคือวิวจากดาดฟ้าค่ะเพื่อนๆ ที่พักนี้มี rooftop ที่มองเห็นวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยา และวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร สวยงามมากๆเลยค่ะ แถมยังเห็นยอดพระเจดีย์ของวัดโพธิ์ เป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่โรแมนติกสุดๆเลยค่ะ หลังจากเดินทางเหนื่อยมาทั้งวัน ทั้งคู่ก็ได้เข้าห้องพักที่แสนเรียบง่าย แต่ดูอบอุ่นค่ะ เตียงนอนขาวสะอาดดูนุ่มนิ่ม แค่เห็นภาพสุดท้ายที่ทั้งคู่นอนพักผ่อนอยู่บนเตียง แล้วยิ้มให้กันแล้ว แอดมินก็รู้สึกว่าการเดินทางที่ยาวนานนี้ได้เริ่มต้นอย่างสวยงามแล้วค่ะ เป็นทริปที่น่ารัก และเต็มไปด้วยความสุขจริง ๆ ค่ะ พอมาถึงกรุงเทพพักผ่อนเอาแรงกันเสร็จ ก็ถึงเวลาเติมพลังสำคัญที่สุดของทริปแบ็คแพ็คค่ะ มื้อแรกในกรุงเทพที่แสนจะบ้านๆแต่ยอดเยี่ยมค่ะ เริ่มต้นแบบสดใสมากค่ะ เคล่ากับแฟนหนุ่มเข้ามานั่งในร้านอาหารเล็กๆ ดูเป็นร้าน Mom and Pop Shop บ้านๆ ที่มีพัดลมตั้งพื้นพัดอยู่ และมีเมนูภาษาไทยพร้อมภาพอาหารแปะเต็มผนังเลยค่ะ น่ารักมากๆค่ะ เคล่ายิ้มหวานพร้อมบอกว่า เราเพิ่งถึงกรุงเทพประเทศไทย และนี่คือมื้อแรกของเราค่ะ ของเคล่านั้นจัดเต็มเป็นผัดไทยกุ้งสด เส้นผัดสีสวย มีถั่วงอก มีกุ้งตัวโตๆวางอยู่ด้านบน พร้อมกับมะนาวซีกและถั่วลิสงบดที่โรยมาอย่างลงตัวค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ส่วนแฟนหนุ่มก็เลือกเมนูที่แสนจะ super simple ค่ะ เป็นข้าวสวยกับเนื้อผัดใบกระเพราและไข่ดาวเยิ้มๆค่ะ หรือ beef rice and eggs ที่ดูเผ็ดร้อนและหอมเครื่องเทศมากๆเลยค่ะ แอดมินเห็นแล้วน้ำลายไหลเลยค่ะ เคล่าทำการบีบมะนาวลงในผัดไทยของเธอ และแฟนหนุ่มก็ชวนเธอเล่าเรื่องความฮาตอนสั่งอาหาร เคล่าหัวเราะแล้วบอกว่า ตอนสั่งอาหาร แม่ค้าก็ใช้เสียงอันดังตะโกนใส่เครื่องปรุง Little Sauce เล็กๆ เหล่านั้นค่ะ คงเป็นเครื่องปรุงพริกน้ำปลา น้ำส้มสายชู หรือน้ำตาลที่ร้านอาหารตามสั่งมีให้เติมเองนั่นแหละค่ะ แล้วเคล่าก็เริ่มใส่พริกน้ำปลา ที่เต็มไปด้วยพริกแดงซอย ลงในจานผัดไทยของเธออย่างไม่กลัวความเผ็ดเลยค่ะ แฟนหนุ่มถึงกับแซวว่า เธอเป็นสาว spicy ส่วนฉันไม่นะ แต่ก็ชมว่าดูดีมากเลยที่รัก That look good girl ค่ะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักและขำขันมากๆเลยนะคะ ที่เห็นคนต่างชาติไม่กลัวความเผ็ดแบบไทยๆ ช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงค่ะ First Bite Alert สัญญาณเตือนคำแรก เคล่าคีบเส้นผัดไทยเข้าปากคำโต แอดมินเห็นสีหน้าของเธอที่ค่อยๆ เปลี่ยนไปค่ะ จากนั้นเธอก็ยิ้มแล้วบอกว่า รสชาติมันคือ homemade food คืออาหารแบบทำเองที่บ้าน คือดีงามและลงตัวสุดๆ ค่ะ แฟนหนุ่มไม่รอช้า จัดข้าวเข้าปากคำใหญ่พร้อมกับเนื้อผัดกระเพราและไข่ดาวเยิ้มๆ พอเคี้ยวเสร็จเท่านั้นแหละค่ะ เขาอุทานคำเดียวว่า fire ซึ่งเป็นการชมที่บอกได้เลยว่าอร่อยจริงอะไรจริงค่ะ เป็นมื้อแรกในไทยที่ลงตัวและโรแมนติกแบบขำขันจริง ๆ ค่ะ แหมเพื่อนๆ ทริปแบ็คแพ็คก็ต้องมีอุปสรรคบ้างเป็นธรรมดาค่ะ คือเคล่าบอกว่าเจอกับ a little road bump หรืออุปสรรคเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ โทรศัพท์ของเธอดันมีปัญหาเปิดปิดตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ แหม มาเที่ยวทั้งทีจะไม่มีโทรศัพท์ถ่ายรูปสวยๆ ได้ยังไงคะ เธอเลยตัดสินใจว่าไม่ไหวแล้วต้องรีบแก้ไขค่ะ ทั้งคู่เลยเดินทางมาที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในกรุงเทพค่ะ เคล่าบอกว่าห้างสวยมาก แถมหอมดีด้วยค่ะ แฟนหนุ่มก็ตื่นเต้นกับความอลังการของห้างค่ะ แต่ก็ไม่วายแซวเคล่าแบบขำๆว่า ผมรู้เลยว่าแฟนผมต้องอยากให้ซื้อของแน่ๆ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบออกจากที่นี่ด่วนๆเลย น่ารักนะคะเนี่ย เป้าหมายของทั้งคู่คือ Apple Store ค่ะ และเป็น Apple Store ที่สวยงามมากๆเลยค่ะ มีต้นไม้ใหญ่ตั้งอยู่กลางร้าน และมีผนังกระจกใสทำให้มองเห็นวิวเมืองกรุงเทพได้อย่างสวยงามเลยค่ะ เคล่าบอกว่าร้าน Apple Store นี้ so cute น่ารักสุดๆ และพนักงานก็ so nice ใจดีมากๆค่ะ พนักงานได้ช่วยดูโทรศัพท์ให้เคล่า โดยให้เธอนั่งรอที่โต๊ะไม้ค่ะ แฟนหนุ่มก็พูดว่า Home Girl กำลังให้ช่างซ่อมโทรศัพท์ให้ค่ะ เคล่าก็ภาวนาว่าขออย่าให้มันพังเลยนะ พร้อมกับแอบกระซิบว่า ถ้าไม่พังนะ จะได้เอาเงินไปช้อปปิ้งอโลเซตแทน คงเป็นชุดออกกำลังกายยี่ห้อดังที่เธอเห็นในห้างค่ะ แฟนหนุ่มก็ยิ้มขำๆค่ะ สุดท้ายผลการวินิจฉัยเขาออกมาว่า โทรศัพท์ของเคล่านั้น replaceable ต้องเปลี่ยนเครื่องค่ะ พนักงานเลยจัดการเรื่องเอกสารให้เคล่า แฟนหนุ่มถึงกับยกมือขึ้นมาทำท่าปิดหน้าผากแบบทำใจค่ะ ทั้งคู่เดินออกมาจากร้าน พร้อมกับต้องทิ้งโทรศัพท์เครื่องเก่าไว้ที่ร้าน เพื่อให้ช่าง reset and erase all my stuff หรือล้างเครื่องและลบข้อมูลทั้งหมดค่ะ เคล่าทำใจโดยการมองไปที่วิวแม่น้ำเจ้าพระยา และตึกไอคอนสยามที่อยู่ตรงหน้าค่ะ เป็นการปลอบใจที่สวยงามมากๆเลยค่ะ แฟนหนุ่มก็เข้ามาโอบไหล่ พร้อมกับบอกว่าวิวสวยๆนี่แหละ ชดเชยได้ทุกอย่างเลย แล้วก็ยกมือไหว้พร้อมกล่าวว่า โซสวัสดิกา หรือสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แบบน่ารักน่ารักด้วยนะคะ หลังจากนั้นทั้งคู่ขึ้นรถแท็กซี่ค่ะ เคล่าแกะกล่องโทรศัพท์เครื่องใหม่ที่พนักงานเพิ่งเปลี่ยนให้สดๆร้อนๆค่ะ แฟนหนุ่มถามเธอด้วยน้ำเสียงขำๆว่า Final verdict บทสรุปสุดท้ายของโทรศัพท์มือถือคุณคืออะไร เคล่าตอบพร้อมรอยยิ้มเจื่อนๆว่า พังแล้วต้องจ่ายไป หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทค่ะ แถมยังเล่าอีกว่าเธอไม่ได้เซ็นเอกสารอะไรเลย เพราะลบเบอร์โทรศัพท์ทิ้งไปแล้วตั้งแต่ตอนแรก แฟนหนุ่มก็ได้แต่ยิ้มโปร่งๆค่ะ จบด้วยข้อความสุดท้ายจากเคล่าถึงเพื่อนๆว่า เวลาที่เคส หรือโทรศัพท์ของคุณพัง อย่าเอาไปซ่อมที่วอลมาร์ทนะคะ ซึ่งน่าจะหมายถึงร้านซ่อมที่ไม่เป็นทางการค่ะ แต่ให้มาซ่อมที่ Apple Store แบบเธอจะดีกว่าค่ะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวการผจญภัยที่น่ารักและเต็มไปด้วยสีสันนะคะ แอดมินว่าถึงแม้จะมีอุปสรรคก็ผ่านไปได้ด้วยดี และได้โทรศัพท์เครื่องใหม่มาเป็นของแถมเลยนะคะ
เรามาดูตอนที่เคล่าและแฟนหนุ่มต้องไปซ่อมโทรศัพท์ที่ Apple Store นั้น พวกเขาได้ไปที่ห้างไอคอนสยามที่หรูหราอลังการค่ะ แหม พอมาถึงห้างระดับนี้แล้ว นักช็อปอย่างเคล่าจะรอดไปได้อย่างไรคะ ขณะที่เดินผ่านร้านอาโลโยคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ชุดออกกำลังกายสุดฮิต เคล่าก็เหมือนโดนดูดเข้าไปในร้านเลยค่ะ เพราะเธอเป็นสาวนักฟิตเนสตัวยงค่ะ เธออดใจไม่ไหวจริง ๆ ค่ะ และก็เป็นจริงตามที่แฟนหนุ่มเขาเคยแซวไว้เลยค่ะ ว่าเดี๋ยวเคล่าต้องอยากให้ซื้อของแน่ๆ เคล่าเดินตรงไปที่โซนกางเกงโยคะทันทีเลยค่ะ เธอบอกว่าชอบกางเกงโยคะของอาโลมาก มีสีให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมด จนเธอถึงกับเลือกไม่ถูกเลยค่ะ ว่าจะเอาสีไหนดี สุดท้ายก็ไม่ต้องเลือกให้เสียเวลาค่ะ เพราะเธอจัดการเหมาหมดเลยค่ะ ทั้งหมดที่มีทั้งสีทั้งแบบคือกวาดมาทั้งหมดเลยค่ะ เคล่าให้เหตุผลกับแฟนหนุ่มและแอดมินอย่างน่ารักว่าชุดออกกำลังกายของอาโลคือเจอแล้วต้องซื้อ เพราะเธอรู้สึกว่ามันจำเป็นมากเวลาเข้ายิมค่ะ เนื้อผ้าคือดีมากจริงๆ ใส่สบายสุดๆค่ะ และไม่ได้หยุดแค่กางเกงนะคะ เธอยังเหมาชุดโยคะอีกหลายชุด ทั้งเสื้อและกางเกงเข้าเซ็ตกันไปเลยค่ะ และสิ่งที่ทำให้แอดมินอิจฉาที่สุดก็คือเหตุผลสุดท้ายที่เธอสารภาพออกมาค่ะ เคลาบอกว่าที่เธอชอบชุดออกกำลังกายของอาโลว่าขนาดนี้ ก็เพราะว่าผ้าดี ใส่สบาย และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ใส่แล้วสวย สามีชอบค่ะ ว้าย ฟังแล้วแอดมินอิจฉาหนักมากเลยค่ะ แฟนหนุ่มคงจะทั้งรักทั้งหลงในความน่ารักและหุ่นดีของเธอนั่นแหละค่ะ สรุปแล้วถึงแม้จะมาซ่อมโทรศัพท์ แต่ก็ถือว่าได้ชุดออกกำลังกายใหม่ยกตู้ไปเลยนะคะ เป็นการช้อปปิ้งที่ช็อกแต่ก็แฮปปี้สุดๆ ไปเลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากซ่อมแซมโทรศัพท์เสร็จเรียบร้อย ทั้งคู่ก็พร้อมลุยสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของไทยแล้วค่ะ เป็นทริปชื่นชมความสวยงามของวัฒนธรรมไทยเลยค่ะ เคล่าและแฟนหนุ่มมาถึงวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร หรือวัดโพธิ์ค่ะ เคล่ายืนยิ้มอยู่หน้าซุ้มประตูสีแดงสดใส ที่มีป้ายภาษาไทยอยู่ด้านบน ดูสดชื่นมากๆเลยค่ะ จากนั้นเธอก็เดินเข้าไปในบริเวณวัดค่ะ แอดมินเห็นความอลังการของพระมหาเจดีย์สี่รัชกาลที่ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสีสันสวยงาม และลวดลายดอกไม้ที่ละเอียดอ่อนค่ะ เป็นภาพที่น่าประทับใจจริง ๆ ค่ะ เคล่าเดินชมความงามของสถาปัตยกรรมไทยอย่างเพลิดเพลิน ดูจากแดดที่สาดส่องลงมาแล้ว ท้องฟ้าสวยสดใสมากๆเลยค่ะ แน่นอนว่าทริปของคู่นี้ต้องมีโมเมนต์น่ารักปนขำขันค่ะ แฟนหนุ่มถ่ายเซลฟี่กับเคล่าที่กำลังยืนอยู่ข้างฆ้องขนาดใหญ่ ที่มีภาพวาดลวดลายของพญานาคและพระอาทิตย์อย่างสวยงามค่ะ
เคล่าได้ลองตีฆ้องเบาๆ น่าจะเป็นการตีเพื่อเสริมเป็นความสิริมงคลนะคะ ต่อมาทั้งคู่ก็เดินมาเจอกับรูปปั้นฤาษีดัดตนที่เป็นท่าทางต่างๆ ค่ะ เคล่ายิ้มร่าเริงและยังถ่ายรูปกับรูปปั้นในท่าทางตลกๆด้วยค่ะ ดูเหมือนเธอจะสนุกกับการค้นพบอะไรใหม่ๆ ในวัดแห่งนี้มากๆเลยค่ะ และที่ทำเอาเอ็ดมินยิ้มตามก็คือ ตอนที่เคล่าไปทำท่าทางน่ารักน่ารักเหมือนจะจุ๊บหรือว่า kiss กับรูปปั้นหินแกะสลักรูปอดีตขุนนางจีนที่ทำหน้าที่เป็นทวารบาลค่ะ แฟนหนุ่มเห็นแล้วก็หัวเราะอย่างมีความสุขค่ะ เป็นคู่รักที่ชอบสร้างเสียงหัวเราะให้กันจริง ๆ ค่ะ หลังจากนั้นทั้งคู่ได้ขับรถออกมาจากตัวเมืองประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อมายังสถานที่ที่น่าทึ่งมากๆค่ะ นั่นก็คือ วัดสามพราน หรือที่รู้จักกันในชื่อวัดมังกรค่ะ เป็นภาพที่อัศจรรย์และแปลกตามากๆ เพราะมีอาคารทรงกระบอกสีแดงสดใส และมีรูปปั้นมังกรยักษ์สีเขียว พันรอบตึกสูงถึง สิบเจ็ด ชั้นเลยค่ะ เคลล่าถึงกับลงความเห็นเลยว่าที่นี่ คุ้มค่ากับการขับรถมาหนึ่งชั่วโมงแน่นอน และยกให้เป็นสิ่งที่ต้องทำเมื่อมาเที่ยวกรุงเทพเลยค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมมังกร ทั้งคู่ก็เดินชมบริเวณวัดด้านล่างที่ดูเงียบสงบ และเต็มไปด้วยต้นไม้ค่ะ เคลล่าดูสบายใจมากๆเลยค่ะ เธอได้สัมผัสวิถีแบบท้องถิ่น ด้วยการทำพิธีทางศาสนาแบบไทย อย่างการจุดธูปไหว้พระ และปิดทองที่รูปปั้นพระพุทธรูปค่ะ แอดมินเห็นความตั้งใจของเธอแล้ว รู้สึกประทับใจจังเลยค่ะ เคลล่าชอบบรรยากาศที่นี่มากค่ะ เธอบอกว่านี่คือบรรยากาศที่ใช่สำหรับฉันเลย และยังชมอีกว่าที่นี่มีความเป็นท้องถิ่นมากขึ้น ดูผ่อนคลายกว่าความวุ่นวายในเมืองค่ะ และกิจกรรมสำคัญก็มาถึงค่ะ ก่อนขึ้นมังกร เคลล่าได้ทำพิธีขอพรด้วยค่ะ มีป้ายเขียนไว้ให้เขียนชื่อและชื่อครอบครัวลงในริบบิ้นสีแดง และนำพวงมาลัยไปขอพรจากคุณปู่มังกรที่ชั้น สิบเจ็ด ของตึกค่ะ เคลล่ายิ้มหวานและบอกว่า เราจะนำมันขึ้นไปให้มังกรอวยพรค่ะ ดูโรแมนติกและเต็มไปด้วยความหวังจริง ๆ ค่ะ เธอต้องถอดรองเท้าก่อนเดินเข้าตัวอาคารค่ะ จากนั้นก็ได้เดินเข้าไปในตัวมังกร ซึ่งเป็นอุโมงค์บันไดวนที่มืดและมีแสงสว่างน้อยค่ะ เคลล่าพูดอย่างตื่นเต้นว่า เจ๋งไปเลย เรากำลังอยู่ในตัวมังกร
ในที่สุดทั้งคู่ก็เดินขึ้นบันไดวนไปจนถึงด้านบนค่ะ เคล่าบอกว่าพวกเขาอยู่ที่ชั้น สิบห้า ซึ่งน่าจะเป็นส่วนของหัวมังกรค่ะ วิวที่มองมาจากด้านบนนั้นงดงามมากๆค่ะ เห็นเป็นวิวชนบทที่เขียวชอุ่มเต็มไปด้วยทิวต้นมะพร้าวที่ปกคลุมอยู่รอบวัดเลยค่ะ นอกจากนี้บนยอดตึกยังมีพระพุทธรูปปางต่างๆ และรูปปั้นต่างๆ ให้สักการะ และเป็นจุดที่เคล่าได้นำริบบิ้นสีแดงไปผูกเพื่อขอพรจากมังกรค่ะ แอดมินเห็นความสุขและความอิ่มเอมใจของเธอแล้วก็ดีใจแทนจริง ๆ ค่ะ ก่อนจากกันเคล่ายังแอบโชว์พระพุทธรูปทองคำองค์ใหญ่ที่ตั้งอยู่ด้านล่างตึกอีกด้วยค่ะ เป็นการเดินทางที่น่าจดจำและแตกต่างจากการเที่ยวในเมืองมาก ๆ เลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่ตะลุยเที่ยววัดมาแล้ว ก็ถึงเวลาของค่ำคืนที่แสนพิเศษในกรุงเทพค่ะ เป็นทริปที่โรแมนติกสุดๆ เลยค่ะ ทั้งคู่พากันมาที่ rooftop bar แห่งหนึ่งในกรุงเทพค่ะ ที่ Sugar Rooftop Bar เพราะบรรยากาศการตกแต่งและการประดับไฟสวยงามอลังการมากๆเลยค่ะ เคล่ายืนอยู่ริมระเบียง มองลงไปเห็นวิวเมืองกรุงเทพยามเย็น ที่เต็มไปด้วยตึกสูงเสียดฟ้า เป็นภาพที่น่าประทับใจจริง ๆ ค่ะ เธอถือแก้วเครื่องดื่มสวยๆ ที่ประดับด้วยใบมิ้นท์ดื่มด่ำกับบรรยากาศของยามพระอาทิตย์ตกดิน หรือ sunset ที่เปลี่ยนสีท้องฟ้าให้เป็นสีส้มทองสวยงามจับใจค่ะ เธอพูดออกมาอย่างมีความสุขว่า เงินน่ะ มาแล้วก็ไป แต่ช่วงวัย ยี่สิบ ของฉัน ที่ได้มานั่งชมพระอาทิตย์ตกดินบน rooftop bar ในกรุงเทพแบบนี้ จะไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว โอ้ย เพื่อนๆขาเป็นข้อความที่บ่งบอกว่าเธอมีความสุขกับช่วงเวลานี้มากๆเลยค่ะ พอตกค่ำบรรยากาศของ rooftop bar ก็เปลี่ยนไปค่ะ แสงไฟจากงานตกแต่งที่คล้ายกับดอกไม้ระย้า ก็เปลี่ยนสีสันจากสีแดง ส้ม เป็นสีม่วง สีน้ำเงินและสีเขียว อย่างสวยงามตระการตาค่ะ แอดมินเห็นดีเจเปิดเพลงสนุกสนุกๆมีบาร์เทนเดอร์กำลังทำเครื่องดื่ม และผู้คนก็เริ่มออกมาเต้นรำกันอย่างสนุกสนานค่ะ เคล่าและแฟนหนุ่มก็ร่วมสนุกกับค่ำคืนนี้อย่างเต็มที่ค่ะ พวกเขาถ่ายภาพเซลฟี่กันอย่างใกล้ชิด ยิ้มแย้มมีความสุขกับเครื่องดื่มในมือ แฟนหนุ่มเองก็ดูสนุกกับการเต้นไปตามจังหวะเพลงละตินที่เปิดอยู่อีกด้วยค่ะ เป็นฉากที่แสดงให้เห็นว่า การเดินทางไม่ได้มีแค่เรื่องวุ่นวายหรืออุปสรรค แต่ยังเต็มไปด้วยความสุข ความสนุก และการได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในสถานที่ที่สวยงามค่ะ แอดมินขอปรบมือให้กับคู่นี้ที่ใช้ชีวิตได้อย่างลงตัวมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นแล้วอยากออกไปสนุกกับค่ำคืนที่ Rooftop Bar บ้างไหมคะ มาคอมเมนต์บอกแอดมินกันหน่อยเร็ว